สวัสดี ครับ หนุ่มพระเครื่องบางปะอินครับ สวัสดีครับ เจอกันกับเช้าวันทำงานนะ วันที่สิบสามแล้วเนาะหยุดยาวโอ้โหพักยาวกัน พักผ่อนกันเต็มที่ครับชาร์จแบตกัน วันนี้ทำงานนี่ก็ใครที่ไม่ได้ทำงานว่างๆก็ดูภาพผมนี่หนุ่มพระเครื่องบางปะอินนะครับ นี่เรามาดูกันว่ามีพระสวยๆอะไรที่นำออกมาแบ่งปันกัน เป็นพระบ้านๆนะครับ นี่สวยๆเนื้อหาดีๆ มีแม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับวันนี้นะครับมาผมแบ่งปันในราคาสามร้อยบาทนะครับทุกรายการแนะนำได้เลยนะครับเพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์ทักทายกันแบ่งปันกันมีโอนมีเก็บปลายทางนะครับ <coughs> ปิดตามรายการปิดตามหมายเลขนะครับผมนี่พร้อมขอบสวยๆรายการที่หนึ่งครับ นี่ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เส้นด้าย นี่เลยนะครับ นี่คราบกรุเก่าๆสวยๆอย่างนี้ เป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นด้าย นี่เลย เนื้อหาสวยงามมาก มีตาด้วยนะ มีตาด้วยพิมพ์เส้นด้ายนะครับพร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้ สามร้อยบาทครับแบ่งปัน รายการที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งนะครับดูกันแล้วก็ปิดกันตามรายการปิดกันตามหมายเลขนะครับรายการที่หนึ่ง รายการที่สองครับ นี่ พิมพ์ฐานแซม นี่เลยนะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่กรุใหม่นะครับกรุใหม่ปีสองพันห้าร้อยนะลองดูครับเอาตามความชอบนะครับเอาตามความชอบ นี่เนื้อหาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยชัดเจนนะครับนี่ สวยมากเลยนะครับเนื้อหาชัดเจน นี่เลย กลุ่มใหม่นะครับกลุ่มใหม่บางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซม พร้อมกรอบสวยๆแบ่งปันสามร้อยบาทครับทุกรายการเลย รายการที่สองครับปิดตามรายการปิดตามหมายเลขนะครับ จะได้ตรงปก รายการที่สามครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับนี่ แห้งครับกรุอย่างนี้ชัดเจนนะครับ นี่เลย มีตา ดูเนื้อหานะครับคราบกรุงคราบกรุชัดเจนมาก พิมพ์เส้นได้ครับรายการที่สาม นี่พร้อมกรอบสวยๆนะครับ รายการที่สี่ครับ นี่พิมพ์เส้นได้อีกหนึ่งองค์นะครับเนื้อหาแห้งแก่งเก่าเป็นพระกรุ นะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับสมเด็จวัดระฆังเอามาฝากกรุเป็นกรุบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่เลย รายการที่สี่ครับ พร้อมกรอบสวยๆนะครับสามร้อยบาทครับปิดได้เลยนะครับทุกรายการ นี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับนี่เช้าๆมีพระแบ่งปันกับโหน่งพระเครื่องบางปะอินนะครับ อยู่บางปะอินนะใช้เลยสยาโหน่งพระเครื่องบางปะอินนะครับ นี่เลย รายการที่ห้าครับ นี่พิมพ์ฐานแซมนะครับ เป็นคราบกรุ เป็นพระกรุเก่าๆสวยๆ รายการที่ห้าครับ รายการที่หกครับนี่พิมพ์เส้นได้นะครับดูนะครับ สวยงามอย่างนี้เลย แบ่งปันกันตามรายการนะครับจะได้ตรงปกกันเนี่ยอย่างนี้รายการที่หกนะครับนี่ทักทายมาเพิ่มลงเพิ่มลายก็พิมพ์คำว่าปิดมาเลยก็ปิดรายการที่ห้ารายการที่หกรายการที่สี่รายการที่สิบอย่างนี้นะครับแล้วผมถ่ายรูปกลับไปนะครับ ส่งชื่อที่อยู่รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรให้ผมได้เลยนะครับถ้าโอนก็ขอหมายเลขบัญชีนะครับเดี๋ยวผมส่งให้คุยกันทางไลน์นะครับจะเก็บความลับเป็นสุดยอดนะครับรู้กันระหว่างท่านกับผมสองท่านสองคนนะครับนี่เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับ นี่ รายการที่หกครับพิมพ์เส้นได้นะครับนี่สมเด็จกรุบางขุนพรหม ปีสองพันห้าร้อยนะครับ รายการที่หกครับ รายการที่เจ็ดนี่ก็เป็นกรุ นี่เป็นพระสมเด็จนะครับ ชุดนี้องค์นี้ แม่เหล็กดูดติดนะครับผมนี่ รับประกันแม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่เลยนะครับแม่เหล็กดูดติดรับประกันเลยนะครับ นี่คุณสมบัติพิเศษของชุดนี้นะครับองค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะครับเนื้อหาพิมพ์ใหญ่อย่างนี้นะครับสวยงามมาก นี่เลยนะครับ รับประกันแม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่เลย รายการที่เจ็ดเริ่มตั้งแต่รายการที่เจ็ดไปเนี่ยแม่เหล็กดูดติดนะครับสุดยอดเลยใครที่กำลังหาอยู่นะมีพลังพิเศษมวลสารพิเศษเนี่ย สามารถที่จะดึงดูดแม่เหล็กได้แม่เหล็กดูดติดนะครับสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ พร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้รายการที่เจ็ดครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ รายการที่แปดครับ นี่ก็แม่เหล็กดูดติดครับ รับประกันเลยว่าแม่เหล็กดูดติดมีพลังงานดึงดูดแม่เหล็กนะดูดติดตุบๆเลยนะครับชัดเจนเลยนะครับนี่เนื้อหาเนียนหนึกนุ่มอย่างนี้นะครับคมชัดลึก ลองดูนะครับลองดูนะครับเผื่อใครต้องการเผื่อใครมองหาอยู่ว่าเฮ้ย เนื้อนวลๆหนึกนุ่มๆอย่างนี้นะครับแล้วก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่ ชัดเจนมากนะครับ นี่เลยนะครับ รายการที่แปดครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ รายการที่แปดครับ รายการที่เก้าครับในสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อันนี้มีเส้นใต้ฐานด้วยนะครับคมๆเลย แม่เหล็กดูดติดนะครับ องค์ไหนแม่เหล็กดูดติดผมบอกแม่เหล็กดูดติดนะครับนี่ผมเทสผมทดลองแล้วนะครับชัดเจนได้เลยมีพลังงานดึงดูดไม่ติดนะครับแม่แม่เหล็กดูดติดถ้าไม่ติดส่งคืนผมได้เลยนะผมรับประกันว่าดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดตึบๆเลย นี่เลยนะครับชัดเจนนะครับ รายการที่เก้าครับ นี่เลยนะครับสามร้อยบาทครับนี่แบ่งปันกันแบบบ้านๆราคาแบบบ้านๆนะครับคุยกันภาษาบ้านๆนะครับ นี่แบ่งปันกันชัดเจนเลย พร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้แม่เหล็กดูติดนะครับรายการที่เก้านะครับผม รายการที่สิบครับ นี่ก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่เลยนะครับมีพลังงานดึงดูดแม่เหล็กเนื้อหาแห้งแก่งเก่าเนียนนุ่มอย่างนี้เลยนะครับ นี่ดูเนื้อหาพระเนียน เลยนะครับนุ่มๆเนียนๆนุ่มๆอย่างนี้ และที่สำคัญนะครับแม่เหล็กดูดติดเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆัง เกศทะลุซุ้มนะครับเนื้อหามวลสารจัดๆอย่างนี้พิเศษนะครับมีพลังงานดึงดูดแม่เหล็กด้วยนี่เลยนะครับชัดเจน เนียนเนียนนิดนุ่มนึกนุ่มอย่างนี้รายการที่สิบ องค์ไหนแม่เหล็กดูดติดผมบอกแม่เหล็กดูดติดนะครับองค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะครับรายการที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบ แม่เหล็กดูดติด รายการที่สิบเอ็ดก็แม่เหล็กดูดติดนะครับนี่ดูเนื้อหามวลสารนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำนะครับชัดเจนเลย นี่มีเส้นใต้ฐานนะครับ นี่ด้านหลังนะครับหนึกๆนุ่มๆแห้งๆเก่าๆอย่างนี้ หน้าครับ นี่เลยนะครับมีพลังงานดึงดูดแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กดูดติด รายการที่สิบเอ็ดนะครับ สมเด็จวัดระฆังแม่เหล็กดูดติดนะครับชัดเจนนะครับ รายการที่สิบเอ็ดครับใครที่ชื่นชอบใครที่กำลังหาอยู่แบบจับพลังกำลังแบบ อ่าใช้พลัง นี่อย่างนี้เลยนะจับพลังพลังเนี่ยจัดไปเลยนะครับบอกเลยว่าแม่เหล็กดูดติดนะครับพลังนี้สุดๆรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบสองครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เนื้อเนียนหนึกนุ่มนะครับ มีพลังงานดึงดูดแม่เหล็กนะครับ นี่สายจับพลังเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสุดๆนะครับเนื้อหา เนียนหนึกนุ่มอย่างนี้นะครับ ฟูฟูเนียนเนียนหนึกหนึกนุ่มๆเห็นไหมครับเนื้อหา เหลืองอมขาวออกเนื้องาเลยนะครับชัดเจนอย่างนี้เนียนเนียนนุ่มๆอย่างนี้นะครับ มวลทรงมวลสารจัดจ้านแล้วก็แม่เหล็กดูดติดสายจับพลังนี่ห้ามพลาดเลยนะครับผมบอกเลยเลยว่าสุดๆ รายการที่สิบสองครับพร้อมกรอบสวยๆนะครับผมแบ่งปันสามร้อยบาทนี่เลยนะครับ นี่ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับโหน่งพระเครื่องบางปะอินนะครับโหน่งพระเครื่องบางปะอินนะครับทักทายทักไลน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับพบกันนี่เอาพระดีๆ ราคาบ้านๆมาแบ่งปันกันนะนี่เลยเดี๋ยวดูกันดูกันนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับ นี่ โอเคมาปิดก็ปิดตามรายการปิดตามหมายเลขนะครับพร้อมกรอบครับพร้อมกรอบนะครับแบ่งปันกันไลค์ยังไงได้อย่างนั้นนะครับ นี่ในราคาสามร้อยบาทเบาสุดๆเบาวิวนะครับนี่ มาต่อครับ รายการที่สิบสามครับ นี่ เนียนเนียน หนึบหนึบเนียนนุ่มๆอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะครับมวลทรงมวลสารจัดจัด แห้งๆเนียนหนึบนุ่ม และที่สำคัญแม่เหล็กดูติดนะสมเด็จชุดนี้แม่เหล็กดูติดนะครับ นี่เลยนะครับเนื้อนี่โอ้โหฟูฟูหนึกหนึกเนียนเนียนอย่างนี้เลยนะครับ นี่ชัดเจนมากนะครับ นี่เลย รายการที่สิบสามครับ แม่เหล็กดูติดนะครับ รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสี่ครับ เป็นเนื้อเนียนหนึกนุ่มเนื้อฟูๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่แล้วก็มวลทรงมวลสารจัดจ้านเลยเห็นไหมครับเม็ดแดงเม็ดดำก้านธงก้านธูปนะครับเนื้อหาหนึกๆนุ่มๆอย่างนี้เลยนะครับเนียนหนึกนุ่ม นี่เลยนะครับแล้วก็ นี่มีแม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับดูเนื้อหานะครับเห็นไหมครับขาวๆแดงๆดำๆนะครับเนื้อหามวลทรงมวลสารจัดจ้านนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับแห้งแก่งเก่า เนียนหนึบนุ่มแล้วก็ แม่เหล็กดูดติดนะครับสายจับพลังนี่อย่าพลาดเลยนะครับสมเด็จชุดนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดๆนะครับแล้วราคานี่เบานะครับจับต้องได้กันในราคาสามร้อยบาทนะครับกรอบๆสวยๆนี่เลยนะครับแบ่งปันกัน นี่ รายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบห้าครับนี่เม็ดแดงนี่นี่เลยนะครับไม่ใช่นะครับ นี่เนื้อหานี่สุดๆเนียนหนึกนุ่มมีเส้นใต้ฐานนะครับ นี่ เห็นไหมครับมวลทรงมวลสารเม็ดแดงเม็ดดำก้านธงก้านธูปผงวิเศษ เนื้อนี่หนึบหนึบนุ่มๆนะครับนี่เลยนะครับเนียนแห้งๆเนียนหนึบนุ่มเก่าๆ และที่สำคัญแม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติด มีพลังงานดึงดูดแม่เหล็กสายจับพลังนี่จัดได้เลยนะผมบอกว่าเด็ด ตรงนี้สุดนะครับมีเส้นใต้ฐานด้วยเนื้อหาสวยอย่างนี้ รายการที่สิบห้าครับเวลาปิดแบ่งปันพระผมก็ทักลงทักไลน์หรือว่าโทรเบอร์มาอย่างนี้นะครับโทรเบอร์มาเนี่ยเบอร์โทรนะครับ ไอ ดี ไลน์เขียนไว้เลยจดไว้เลยล็อกไว้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มลงเพิ่มไลน์ก็ได้นะครับปิดก็ปิดตามรายการไล่มาเลยนะครับรายการที่เจ็ดถึงรายการที่สิบห้าเนี่ยมีเหล็กดูดติดนะครับ โอเคนะครับทุกรายการสามร้อยบาทครับมาต่อกัน เป็นพระซุ้มกอครับ เป็นพระเนื้อดินซุ้มกอที่สวยงามมากนะครับผมบอกเลยว่าสุดๆฉ่ำเก่าแห้ง นี่เลยนะครับซุ้มกอนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มีไว้เป็นเศรษฐีนะทุงเศรษฐี นี่เลยนะครับมี เห็นไหมครับเนื้อเลื่อๆแร่มะคงมะขามแดงๆจ้ำๆซุ้มเห็นไหมครับ กระหนก นี่สวยงามชัดเจนเก่า นี่ดูดิครับโอ้โหมันฉ่ำเก่าอย่างนี้นะครับเป็นพระซุ้มกอ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ รายการที่สิบหกครับ นี่เลยพร้อมกรอบนะครับพร้อมกรอบแบ่งปันกันแบบบ้านๆนะครับหนุ่งพระเครื่องบางปะอินครับผมนี่รายการที่สิบหก รายการที่สิบเจ็ดครับ เนื้อหานี่เก่าสุดๆนะครับดูดิครับโอ้โหฉ่ำแห้งเก่านะครับกระหนกคมมากนี่เลยนะครับดูเม็ดแร่นะครับแร่มะคงมะขามนะเป็นจ้ำๆแดงๆนะครับ ความแห้งความเก่าชัดเจนนะสภาพนี้เลยนะครับนี่สภาพนี้เลยสภาพเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับบ้านๆสุดๆเลยนะครับเห็นไหมฉ่ำ แห้งแก่งเก่าอย่างนี้น่าเก็บนะครับซุ้มกอนี่อายุหลายร้อยปีรายการที่สิบเจ็ดครับนี่เลยนะครับเนื้อหาสุดๆพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่นะครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ พระสุมกอนะครับ สิบแปดครับเป็นพระสุมกอนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับฉ่ำเลยนะครับ นี่เลยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ดูความแห้งความเก่าดูเนื้อหา ดูเม็ดแร่มะขามนะครับเป็นแดงๆจ้ำๆเรื่อยๆนั่นแหละนี่คือแร่มะขามนะผงวิเศษของท่านนะกับพระสุมกอจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพิมพ์ใหญ่ นี่ รายการที่สิบแปดครับ นี่เลย แปดครับ <coughs> รายการที่สิบเก้าครับ นี่ เป็นพระสุมกอนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่โอ้โหเนื้อนี่เหลืองทองเลยนะครับดูนะครับดินเนี่ยจากเนื้อดินเป็นอย่างนี้เนี่ยเก่ามากพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะ นี่เป็นจ้ำๆแดงๆคือเลือดแร่แร่มะขามนะครับนี่นี่คือพระสุมกอพิมพ์ใหญ่นะดูกระหนกนะครับดูซุ้มนะครับ สวยงามสวยงามเนื้อนี่ฉ่ำเก่าสุดๆนะครับ อย่างนี้ได้ใจนะอย่างนี้ได้ใจเลยนะครับสุดๆนี่ รายการที่สิบเก้าครับ ต้องอย่างนี้นะความแห้งความเก่าต้องอย่างนี้นะครับพระสุมกอนะ รายการที่สิบเก้าครับพร้อมกรอบสวยๆสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะครับแบ่งปันกันแบบภาษาบ้านๆกับโหน่งพระเครื่องบางปะอินนะครับ สุมกอละ รายการที่สิบเก้ารายการที่ยี่สิบ เป็นพระผงสุพรรณนะครับดูนะครับโอ้โหดูดิ เนื้ออกมันปูแห้งๆแกร่งๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ ลายนิ้วมือนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับนี่พิมพ์ใหญ่ นี่เลยพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่หน้าแก่นะครับสุดๆเลยดูเนื้อหาดิครับ ดินจนแห้งจนแกร่งจนมันอย่างนี้นี่ว่าสุดๆนะครับ รายการที่ยี่สิบครับ นี่สวยงามชัดเจนนะครับ รายการที่ยี่สิบครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ โอ้โหเนื้อหานี่เก่ามาก เป็นพระผงสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่เนื้อหานี่สุดๆเลยนะครับโอ้โหมันออกมันปูเลยนะครับมีแร่มะขามเป็นเรื่อยๆจ้ำๆนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับหน้าแก่พิมพ์ใหญ่ ยากนะครับอย่างนี้นะครับนี่ สวยงามมาก นี่เลยนะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ นี่ สวยงามนะครับ ดูดิครับเนื้อหาและพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่หน้าแก่ เนื้อดินนะครับแห้งแกร่งอย่างนี้นะครับนี่หลายร้อยปีนะครับต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะครับเป็นฤาษีตาไฟกุสุพรรณบุรีนะครับชัดเจน นี่เลยนะครับเนื้อหาสวยงามมากพิมพ์ทรงนะครับใบหงใบหู มือนะครับอ่อนช้อยชัดเจนนะครับ พร้อมกรอบ รายการที่ยี่สิบสองนะครับสามร้อยบาทครับผมสุดๆเลย รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับรายการที่ยี่สิบสาม นี่เป็นพระรอดนะครับเป็นพระรอดลำพูนพิมพ์ใหญ่นะครับ ชัดเจนมากดูเนื้อหานะครับ แห้งแกร่งนะครับฉ่ำเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับนี่ พระรอดนะครับดูนะครับสวยงามชัดเจนมากดูเนื้อหานะครับเนี่ย พันกว่าปีนะครับดินต้องอย่างนี้เลยนะครับต้องแห้งๆแก่งดูกระหนกนะครับสวยงามชัดเจนมาก นี่เลยนะครับนิ้วไม้นิ้วมือนะแห้งแก่งเก่าเส้นน้ำตกนะครับนี่ ดูดิครับสวยงามชัดเจนนะครับ รายการที่ยี่สิบสามครับรายการสุดท้ายของวันนี้เป็นพระรอดนะครับมีองค์เดียวเลยนะครับสวยงามชัดเจน นี่เลยนะครับ แบ่งปันกันนะครับกับหนุ่มพระเครื่องบางปะอินนะครับทุกรายการสามร้อยบาทนะครับเบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะครับ ข้างล่างแบ่งปันกันได้เลยนะครับพร้อมกรอบนะครับนี่มี วันนี้มีพระ สมเด็จบางขุนพรหมหกรายการนะครับแล้วก็เป็นสมเด็จวัดระฆังที่มีแม่เหล็กดูดติดอีกตั้งแต่รายการที่เจ็ดถึงสิบหกนะครับ นี่ถึงสิบห้านะครับผมแล้วก็มีพระรอดนะครับมีผงสุพรรณมีซุ้มกอนะครับดูตามรายการแบ่งปันกันภาษาบ้านๆสามร้อยบาทมีโอนมีเก็บปลายทางนะครับ ขอบคุณครับ ปิดได้เลยปิดได้เลยนะครับ